ครับสวัสดีครับผมนายอำเภอเกษตรสมบูรณ์ครับวันที่ สาม สี่ ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้อยากจะเชิญชวน พี่น้องชาวอำเภอเกษตรสมบูรณ์และก็อำเภอใกล้เคียงหรือก็ต่างจังหวัด นะฮะมาเที่ยวงาน สืบสานตำนานสาวบ้านแต้ ที่อำเภอเกษตรสมบูรณ์นะครับวัน ในงานก็จะมีการละเล่นประจำถิ่นของเกษตรสมบูรณ์โดยเฉพาะเรื่องของการรำวงสาวบ้านแต้การแข่งขันผลิตภัณฑ์ของเกษตรกรของพี่น้องชาวเกษตรสมบูรณ์การประกวดธิดาสาวบ้านแต้การออกร้านแสดงผลผลิตทางการเกษตรชุมชนเกษตรสมบูรณ์ในธีมงานของวิถีไทยนานะครับวิถีไทยนาคือ เอาเถียงนามาแสดงแล้วก็ให้ได้เห็นนะใครไม่เคยเห็นเถียงนาก็มาดูที่เกษตรสมบูรณ์ นะครับแล้วก็ไฮไลท์อีกวันหนึ่งก็คือ เช้าวันที่สี่จะมีการวิ่งเรียกวิ่งสืบสานตำนานสาวบ้านแต้ ก็จะมีกิจกรรมการวิ่งอยู่สองระยะคือระยะ ห้าจุดห้า กิโลกับ สิบเอ็ด กิโลนะก็เชิญนักวิ่งนะฮะทั้ง ในเกษตรสมบูรณ์เองอำเภอใกล้เคียงหรือนักวิ่งที่อยากจะมาเที่ยวแล้วก็มาออกกำลังกายด้วยนะครับ อาจจะระยะอาจจะไม่ไกลนักแต่ว่า ใช้ออกกำลังกายนะก็ถือว่าเป็นการ ประลองซ้อมมือก่อนไปรายการใหญ่ๆนะครับเชิญชวนนะทุกท่านได้ร่วมวิ่งรายได้ของการวิ่งเนี่ยก็จะใช้ เพื่อเป็นทุนการศึกษาเป็นการพัฒนาการศึกษาของ เด็กๆลูกหลานชาวเกษตรสมบูรณ์นะครับแล้วก็ไฮไลท์ของวันที่ห้านะวันที่ห้า กันยายนนะเช้าวันที่ห้าเนี่ยก็จะมีการ ขบวนแห่เรียกขบวนแห่ศิลปะวัฒนธรรมของ ไทยเกษตรสมบูรณ์นะฮะทั้งสิบเอ็ดตำบลนะฮะสิบเอ็ดตำบล ก็จะมีการนำเสนอแนวคิดของศิลปะวัฒนธรรมของที่แต่ละตำบลเอามา แสดงให้พี่น้องที่มาเที่ยวชมได้ได้เห็นนะครับโดยเฉพาะขบวนจักรยานนะฮะขบวนจักรยานจากตำบลต่างๆกว่าห้าร้อยคันนะฮะห้าร้อยคันก็จะจะปั่นจักรยานมาให้ทุกท่านดูในทีมงานของสาวบ้านแต้ขี่จักรยานนะฮะสาวบ้านแต้ขี่จักรยานนะครับแล้วอีกอีกช่วงหนึ่งก็คือเป็นช่วงเย็นช่วงเย็นคือเรียกว่าการประกวดธิดาสาวบ้านแต้ก็อยาก ให้มาดูกันว่าสาวบ้านแต้ สีงามซำใดนะสีงามซำใดนะครับสาวบ้านแต้เกษตรสมบูรณ์นะฮะก็อย่าลืมนะครับสาม สี่ ห้า กันยายนนะสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี้ พลาดไม่ได้นะครับมาเที่ยวงานสาวบ้านแต้อำเภอเกษตรสมบูรณ์นะครับขอต้อนรับพี่น้องทุกคนครับสวัสดีครับ